ตัวนี้นะคะเป็นเบาะ Luxer Sport เป็นเบาะรุ่นใหม่จาก iMUKi ค่ะ ด้วยดีไซน์ของทรงเบาะที่ทันสมัยเข้ากับรถโฉม The New Hyundai H วัน พร้อมกับออกแบบให้รองรับกับสรีระช่วยให้นั่งสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ และมาในโทนสีน้ำตาลช็อกโกแลตซึ่งเป็นสีที่กำลังนิยมและฮิตมากในขณะนี้อีกด้วยนะคะ ภายในค่ะ ตกแต่งด้วยลายไม้เพิ่มความหรูหราให้เข้ากับดีไซน์ภายในห้องโดยสารอีกด้วยนะคะ และมีฟังก์ชันพิเศษค่ะ ปรับเบาะไฟฟ้า สี่ ทิศทาง มีที่วางแก้ว มีหมอนทรงมิกกี้เมาส์สามารถปรับได้ สี่ ทิศทางอีกด้วยเลยค่ะ สัมผัสประสบการณ์ความ luxury ได้ที่โชว์รูมไอมูกิทุกสาขาเลยนะคะ